จังหวัดกำแพงเพชรขับเคลื่อนโคกหนองนาจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี บ้านศรีนครตำบลเทพนครอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ นายสวนิตสุริยกุลณอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานเปิดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีระดับจังหวัด ประจำเดือนมกราคม 2569 โดยกิจกรรมเน้นการลงมือปฏิบัติจริงทั้งการลงแขกปลูกต้นไม้ การทำนาผักบุ้งแก้วเพื่อสร้างแหล่งอาหารและเพื่อขยายพันธุ์ให้แก่สมาชิก รวมถึงการสาธิตทักษะที่จำเป็นต่อการลดรายจ่าย เช่นการทำเตาถ่านประหยัดพลังงาน และการขุดคลองไส้ไก่เพื่อจัดการระบบน้ำในแปลง นอกจากนี้ยังมีการจัดตลาดนัดเครือข่ายนำผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัยจากสมาชิก ในพื้นที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรมาจัดจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชนค่ะ
ปัจจุบันค่ะจังหวัดกำแพงเพชรมีความโดดเด่นในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะ โดยปัจจุบันมีพื้นที่ดำเนินการรวมทั้งสิ้น 713 แปลง จากการประเมินศักยภาพศูนย์การเรียนรู้ในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ พบว่ามีศูนย์การเรียนรู้ที่ผ่านเกณฑ์ระดับ A หรือว่าดีเยี่ยม ถึง 392 แปลงค่ะ คิดเป็นร้อยละ 55 ระดับ B ค่ะจำนวน 306 แปลง คิดเป็นร้อยละ 42.9 ค่ะ และระดับ C จำนวน 15 แปลง คิดเป็นร้อยละ 2.1 ซึ่งสะท้อนถึงความตั้งใจของภาคประชาชน ในการปรับตัวสู่เศรษฐกิจพอเพียง โดยจังหวัดกำแพงเพชรค่ะมีกำหนดจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีเช่นนี้ ต่อเนื่องทุกวันที่ 20 ของเดือนค่ะ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ของเครือข่าย และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะ จะได้มารวมตัวกัน แล้วก็มีการขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดลด้วยค่ะ